ว่านะคะแม้ว่าจะมีคนไม่กล้ามีบุคคลคนหนึ่งที่กล้าค่ะและประกาศตัวด้วยว่าเชื่อมั่นในความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีนต้านโควิดจากรัสเซียและพร้อมที่จะฉีดเป็นคนแรกเมื่อประเทศของเขาได้วัคซีนตัวนี้นะคะนั่นก็คือประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตเต้ของฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ นายโรดริโก ดูเตเต้ผู้นำ ฟิลิปปินส์แถลงเรื่องวัคซีนของรัสเซียนะคะโดยบอกว่าอยากจะบอกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะว่าเขามีความเชื่อมั่นอย่างที่สุดในรายงานเกี่ยวกับการต่อสู้โควิด
Sabihin ko rin kay President Putin.
-19 ของรัสเซียเขาเชื่อว่าวัคซีนที่รัสเซียผลิตขึ้นมานั้นจะเป็นสิ่งที่ดีต่อมวลมนุษยชาติเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็บอกว่าผมดีใจมากเพราะรัสเซียเป็นเพื่อนเราและเขาบอกว่าจะให้วัคซีนกับเราทีนี้แม้มีความกังวลจากหลายฝ่ายเรื่องความปลอดภัยนะคะแต่ว่านายดูเตเต้บอกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นหนูทดลองวัคซีนตัวนี้ให้เองค่ะและยินดีที่จะรับข้อเสนอของมอสโกที่จะให้วัคซีนดังกล่าวกับชาวฟิลิปปินส์โดยเขาคิดว่าไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายใดๆเดี๋ยวไปฟังคำยืนยันของดูเตเต้นะคะว่าพร้อมที่จะฉีดจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Sabihin ko rin kay President Putin na tiwalang malaki ang tiwala ko sa your studies in combating COVID. And I believe that the vaccine that you have produced is really good for humanity. Para ipakita ko sa kanila na tiwala ako at hindi sila nagkamali, nag-offer. Ako, pagdating, yung doktor nila o doktor natin, ako ang unang magpabakuna. Tignan natin kung pwede ba. Kung pwede sa akin, pwede sa lahat.
เป็นคำยืนยันจากดูเตเต้นะคะวัคซีนถึงฟิลิปปินส์เมื่อไหร่พร้อมฉีดเป็นคนแรกค่ะ
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ทำเนียบประธานาธิบดียังแถลงด้วยนะคะว่าฟิลิปปินส์พร้อมทำงานร่วมกับรัสเซียในการทดลองวัคซีนรวมไปถึงกระบวนการผลิตวัคซีนค่ะก่อนหน้านี้ฟิลิปปินส์ก็เคยทำข้อตกลงกับจีนมา
Malaki ang tiwala ko sa
แล้วในการที่จะได้เป็นประเทศแรกๆที่จะได้รับวัคซีนโควิด -19 ซึ่งหลายบริษัทของจีนก็เข้าสู่เฟสสุดท้ายของการทดลองในคนหมู่มากแล้วนะคะนายดูเตเต้บอกว่าเขาได้เจรจากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนและได้รับคำมั่นว่าจะได้รับการจัดสรรวัคซีนให้ชาวฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่ง
Tiwalang malaki ang tiwala ko sa
ด้วยค่ะ สำหรับฟิลิปปินส์ตอนนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากสุดในอาเซียนนะคะอยู่ที่มากกว่า 136,000 คนและเสียชีวิตมากกว่า 2,300 คนค่ะแล้วก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเกือบ
ค่ะ
7,000 คนต่อวันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ